สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนเนี่ยมาลองอ่านกันดูนะคะ หรือว่าเรามารู้จักสระในภาษาเยอรมันนั่นเองนะคะ สระเหล่านี้นะคะจะทำให้เราเนี่ยอ่านได้เขียนออก อ่านออกเขียนได้นั่นเองเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ว่าเราจะทำยังไงกันดี ถึงจะอ่านออกเขียนได้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ทุกคนจะต้องรู้ก่อนว่าในภาษาเยอรมันเนี่ยมันจะมีสระแล้วก็พยัญชนะนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่ทุกคนจะต้องเรียนก็คือสระในภาษาเยอรมันนั่นเอง ตัวที่เป็นพื้นฐานที่เราจะต้องรู้จักนะคะ นั่นก็คือตัว R นะคะ E หรือแปลเป็นสระอินั่นเอง A นะคะ O และก็ U นะคะ R E A O U นะคะ เรารู้แค่นี้เราก็สามารถที่จะอ่านพื้นฐานหรือว่าคำที่เป็นพื้นฐานในภาษาเยอรมันได้แล้วค่ะ วันนี้ก็มีตัวอย่างด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันค่ะ เวลาเราจะอ่านอะไรสักอย่างนะคะ ให้ทุกคนจำไว้เลยว่าสระสำคัญที่สุดในคำภาษาเยอรมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยหัวใจของคำคือสระนะคะ เคยได้ยินไหมเออเจ๊เคยพูดหลายรอบเหมือนกันเนาะ เออสระนะคะเป็นหัวใจของคำ คำกริยาเป็นหัวใจของประโยคนะคะ เพราะฉะนั้นอันดับแรกทุกคนจะต้องหาสระก่อน ถ้าสมมติว่าทุกคนเห็นคำเหล่านี้นะคะ เราต้องหาสระก่อนเหมือนที่บอกไปเมื่อกี้เนาะ อ่ะสระในคำแรก คำแรกเนี่ยสมมุติว่าเราเห็นคำเนี้ยนะคะ แล้วเรายังอ่านไม่ได้นะคะ เราต้องหาสระก่อน เราท่องสระมาแล้ว ห้า ตัวเมื่อกี้นะคะ เราหาสระค่ะ สระตัวที่หนึ่งคือตัวนี้นะคะ สระตัวที่สองคือตัวนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสระมีกี่ตัวในภาษาเยอรมัน จะออกเสียงเท่านั้นนะคะ ถ้าสมมติว่าสระมีสองตัวก็ต้องออกเสียงเป็นสองเสียงนะคะ ก็คือเอ่อออกเสียงเป็นเขาเรียกพยางค์เนาะ นั่นก็คือ Silbe ในภาษาเยอรมันนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขามีสระอยู่สองตัว เพราะฉะนั้นตัวนี้จะแบ่งออกเป็นสองตัวนั่นเอง สองพยางค์นั่นเองนะคะ ตัวแรกคือตัวคำว่าอ่ะเราจะกั้นตรงนี้นะคะ เราจะกั้นตรงนี้นะคะ ตัวแรกคือเกนะคะ ตัวที่สองคือเหินเนาะ เรากั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเรามาแปลกันบ้าง ตัวนี้เนี่ยทุกคนจะต้องรู้ก่อนว่าออพอเราเจอสระปุ๊บ เราต้องรู้ตัวอักษรนะคะ ว่ามันแปลเป็นภาษาไทยว่ายังไงนะคะ ตัวแรกค่ะอ่ะ เราได้ตัวแรกมาเนาะ เท่ากับนะคะ หลายคนอาจจะต้องเอ่อนึกถึงคณิตศาสตร์นิดนึงนะคะ ก็คือการบวกลบคูณหารนิดนึงเนาะ ตัวนี้นะคะคือตัวกอไก่นะคะ กอไก่บวกกับสระเอนะคะ ตัวนี้คือหอหีบหรือว่าหอระฮกของเราก็ได้นะคะ บวกอีกรอบนะคะ แล้วก็บวกกับสระเออีกรอบนะคะ แล้วก็บวกกับนอหนูนะคะ อ่า เราได้มาแบบนี้แล้ว เราก็ต้องมาผสมอีกรอบค่ะ นั่นก็คือเราผสมเป็นภาษาไทยนะคะ สระเอไม่สามารถ ถ้าเป็นภาษาไทยนะ สระเอไม่สามารถที่จะมาอยู่ข้างหลังได้ เราก็ต้องเอาเขามาอยู่ข้างหน้าให้เราเนี่ยอ่านเป็นภาษาไทยได้นะคะ สระในภาษาเยอรมันเนี่ยเขาจะชอบอยู่ข้างหลัง แต่สระในภาษาไทยอยู่ข้างหน้านั่นเอง โอเค อ่ะ บวกค่ะ ตัวนี้ สระมาอยู่ข้างหน้านะคะ ตัวที่สอง แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็มีนอหนูนะคะ อ่านว่า gehen นะคะ เอ่อ ถ้าเกิดเป็นภาคที่แจ็คอยู่เนี่ย เขาจะอ่านเป็นเสียง gehen นะคะ ตัวนี้คืออ่านออกเสียงเป็น gehen นะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปของเราคือ อ่ะ มีสระกี่ตัวเอ่ย เมื่อกี้เราดูไปแล้ว สระมีทั้งหมดสองตัวนะคะ ตัวแรกตัวนี้ ตัวที่สองคือตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องแยกออกเป็นสองตัว คือสองพยางค์นะคะ พยางค์แรกคือ M แล้วก็สระอานะคะ พยางค์ที่สองคือ M แล้วก็สระอานะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็มาแปลเป็นภาษาไทยค่ะ ตัวนี้คือตัวมอม้านะคะ จากนั้นเนี่ยก็มีบวกกับสระอาเนาะ ตัวนี้คือสระอานะคะ แล้วก็มาบวกอีกรอบค่ะ อันเนี้ยก็มอม้าเหมือนกันแต่ตัวเล็กนะคะ แล้วก็มีสระอานะคะ อะบวกสระอาเนาะ ก็จะเท่ากับมามานะคะ ก็คือแม่นั่นเองเนาะ คำก่อนหน้านี้เกหันเนี่ยคือไปนะคะ ไป แม่ โอเค คำต่อไปค่ะ คำต่อไปของเรามีกี่พยางค์เอ่ย มีกี่พยางค์ อ่า คำต่อไปนะคะ มีทั้งหมด หนึ่งคือตัวนี้เนาะ ตัวที่สองคือตัวนี้นะคะ แล้วก็สองพยางค์นะคะ นั่นก็คือสองสระสองตัวนั่นเอง ตัวแรกคือฟานะคะ บวกกับเทเนาะ แล้วก็มีตัว R โผล่ขึ้นมานะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็มาแปลค่ะ ตัวนี้อาจจะเป็นวอแหวนกับ ไม่ใช่อาจจะเป็นวอแหวน เป็นวอแหวนกับฟอฟันผสมกันนะคะ เออเราแปลเป็นฟอฟันละกันอ่ะ แล้วก็บวกกับสระอานะคะ จากนั้นเราก็มาบวกอีกรอบค่ะ นั่นก็คือบวกกับทอทหารนะคะ ภาษาเยอรมันตัวนี้คือบวกกับสระเอ ถ้านะคะ อันเนี้ยเป็นจุดที่แบบเราต้องสังเกต ถ้าตัว R อยู่หลังตัว A แบบเนี้ยนะคะ มันคือสระแอ นะคะ ที่มีรอเรืออยู่ข้างหลังนะคะ ให้ทุกคนแปลแบบนี้อ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อสระแอที่มีรอเรืออยู่ข้างหลังนะคะ so เราก็จะได้เป็น Vater นะคะ เนาะแปลว่าพ่อนั่นเอง so ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็จะมีมีกี่สระสระมีกี่ตัวคะ ลองนึกดูสิ สระมีทั้งหมดหนึ่งตัวเท่านั้นเองนะคะ ถ้าสระมีหนึ่งตัวเราก็มีแค่พยางค์เดียวก็คือเราต้องออกเสียงครั้งเดียวนะคะ มีตัวไหนบ้างอ่ะตัวแรกค่ะ อ่ะเราแปลเลยแล้วกันตัวนี้คอควายนะคะ แล้วตัวนี้คือสระอิเนาะเมื่อกี้เราพูดไปแล้วนะคะ บวกสระอินะคะ แล้วก็บวกนอหนู ตัวนี้ตัว D Auslautverhärtung นะคะ ถ้าสมมติว่าตัว D ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดมันอยู่ข้างหลังแบบนี้นะคะ ให้ทุกคนเปลี่ยนเป็นเอ่อจากดอเด็กนะคะ ปกติแล้วเป็นดอเด็กใช่ไหม ให้เปลี่ยนเป็นทอทหารค่ะ เพราะว่าตัวนี้เป็นเอ่อทฤษฎีของภาษาเยอรมัน คือเราจะเปลี่ยนเป็นดอเด็กไม่ได้ เพราะดอเด็กเนี่ยลำคอหรือว่าเส้นเสียงของเรามันจะสั่นนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นทอทหารหรือตัวเทเนี่ย ถ้าเดอยู่อย่างเงี้ยให้เปลี่ยนเป็นตัวเททันที คือเราจะมีแค่ลมออกมาจากปากแค่นั้น เช่น นะคะ ตัวนี้เนาะ โอเค จากนั้นค่ะ คอควายค่ะ เรามาบวกกันเลย นอหนู ทอทหาร แล้วก็มีอ่านว่า Kind นะคะ คือเด็กนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เราก็ได้ดูไปแล้วนะคะว่าถ้าเกิดเราจะอ่านเนี่ย เราต้องรู้ตัวไหนก่อน สิ่งแรกอยากย้ำไว้อีกทีนั่นก็คือสระในภาษาเยอรมันสำคัญนะคะ เป็นหัวใจของคำนั่นเองเนาะ เราต้องรู้สระแล้วเราก็ลองมาบวกลบคูณหาร ถ้าหลายๆคนเนี่ยที่ยังอ่านภาษาเยอรมันไม่ได้ลองทำดูนะคะ รับรองได้ว่าอ่านออกเขียนได้แน่นอน โอเค วันนี้เจ๊ก็ต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วิดีโอนี้ลาไปก่อนค่ะ Tschüss.